ครับ สวัสดีครับ มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมน้าชาติพาไปครับ วันนี้ก็น้าชาติก็ได้ซื้อรอกตกปลามาใหม่ครับท่านผู้ชมครับ ก็น้าชาติก็ว่าจะไปลองตีดูนะครับ ว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ เป็นนี่ครับ เป็นรอกจีนนะครับ รอกจีนแล้วก็คันจีนนะครับเนี่ย รอกนี่ก็ประมาณ 340 บาทครับ สั่งมาจาก Lazada ครับ คันก็ประมาณ 300-400 ครับท่านผู้ชม ก็น้าชาติจะเอาลองไปตีดูครับว่าจะใช้ดีหรือเปล่านะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นคัน 6 ฟุตครับผม เมตร 80 น้าชาติจะเอาไปลองตีดูว่าจะตีดีหรือเปล่านะครับ ก็นี้ก็ประมาณ 4 โมงแล้วครับท่านผู้ชม ก็ลองไปลุ้นกันดูนะครับว่าคันใหม่ของน้าชาติจะหมานหรือเปล่านะครับ เป็นคันจีนรอกจีนครับ คันราคาถูกๆครับผม ก็ไปพบกันที่หมายครับผม เอาครับ มาถึงหมายแล้วครับท่านผู้ชม มาวันก่อนเห็นน้ำเต็มครับท่านผู้ชม มาวันนี้ไม่มีน้ำซะแล้ว เพราะว่าเขาทำนาปังครับท่านผู้ชม นี่ครับ น้าชาติตีไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ท่านผู้ชม โอ้ ไม่อยู่ครับ จะมาหรือเปล่า เฮ้ย ไม่โดน โอ้โห น้าชาติตีไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ คันมันสั้น แต่หมายอย่างนี้ตีง่ายท่านผู้ชม ปกติน้าชาติจะตีแต่คัน 7 ฟุตนะครับ แต่ตีง่ายมากครับ ถ้าเป็นหมายรกๆอย่างนี้ครับ ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม น้าชาติเล่นแต่ 7 ฟุต มีตัวกัดอยู่ครับ นี่ไม่เปิดการ์ดแล้วกันครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่ลอยเลยท่านผู้ชม นี่มาแล้วครับตัวแรกท่านผู้ชม วัดลอย เต็มเต็มครับ สองเงี่ยง ก็เป็นคลองน้ำครับเขาปล่อยน้ำมา ทำนาปังนี่ครับ ปล่อยน้ำมาทำนาปัง ถ้ามาตอนที่เขาปล่อยน้ำน้ำไหลโอ้เยอะมากท่านผู้ชม อันนี้พอดีเขาปิดน้ำครับ ตัวเดียว นะครับคันสั้นๆก็ตีง่ายครับหมายอย่างนี้ ถ้าเป็นคันยาวๆโอ้ตีไม่ได้แล้วครับ ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ คันถูกๆครับผม คันแล้วก็ลอกถูกๆครับใช้ดีอยู่ ถ้าเป็นไม้แบบ หมายโล่งๆใช้คันยาวครับผมตี จะไกลกว่า อันนี้มันตีไม่ไกล ใช้คันถูกลอกถูกแล้วก็เหยื่อก็ถูกด้วยท่านผู้ชมวันนี้ แต่ก็ได้แต้มหนึ่งแล้วครับ ได้แต้มหนึ่งครับท่านผู้ชม ลุ้นแต้มที่สองต่อครับ จะมีตัวหรือเปล่า แต้มที่สอง ตีดีครับผม ไม่ฟู่ด้วย ไม่ได้กันสวะ ไม่ใช่ ไม่ได้กัน ติด แต่ว่าปลากัดนี่ติดง่ายครับ นี่ อุ้ย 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 ไม่อยู่ครับ กัดไม่โดน กัดไม่โดน ติด นี่ครับ จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้เขาไม่ปล่อยน้ำครับท่านผู้ชม น้าชาติว่าจะมาตีตามคลองส่งน้ำครับ วันนี้เขาไม่ปล่อยน้ำ โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม ขนาดไม่ได้ใส่กันสวะ โอ้โห เอาใหม่ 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 เหนียวเลยครับ รัด กัดไม่โดน เป็นกระสูบหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้น้าชาติก็มาถึงบ้านแล้วครับท่านผู้ชม ก็วันนี้น้าชาติก็ไม่แห้วนะครับท่านผู้ชม ก็ได้แต้มหนึ่งครับท่านผู้ชม ก็วันนี้น้าชาติก็ไปลองคันใหม่เฉยๆนะครับ รอกใหม่คันใหม่ครับผม เป็นรอกจีนครับท่านผู้ชม นี่ครับ สั่งมาจาก Lazada ครับผม นี่ครับ ยี่ห้อนี้ครับ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ น้าชาติอ่านไม่ออก เป็นภาษา น่าจะเป็นรอกจีนนะครับท่านผู้ชม ก็น้าชาติใช้แล้วก็ใช้ดีนะครับท่านผู้ชม ก็ราคาก็ 340 บาทครับ ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ 340 แต่รอกนี้ 340 บาท แต่ว่าคันนี้ก็น่าจะ 200-300 ครับ น้าชาติจำไม่ได้ครับท่านผู้ชม ก็ใช้ดีครับ ก็ท่านผู้ชมสนใจก็ลองดูครับผม สั่งจาก Lazada ครับ ก็รอกถูกๆ ตีไม่ฟู่เลยครับท่านผู้ชม จะตีแรงตีเบาไม่ฟู่เลยครับท่านผู้ชม ก็เหยื่อก็เหยื่อเบานะครับ ตีไม่ฟู่เลยครับ แต่คันน้าชาติว่ามันสั้นไปหน่อยครับ น้าชาติไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ว่าเราไปตีหมายรกๆเนี่ยครับ ตีง่ายดีครับท่านผู้ชม ก็คันเมตร 80 ครับ หรือประมาณ 6 ฟุตนะครับ ก็ใช้ดีครับ ก็วันนี้ก็น้าชาติก็ไปลอง ก็ได้หนึ่งแต้มครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับ ดีกว่าแห้วครับท่านผู้ชม ก็ช่วงนี้น้าชาติก็ไม่ค่อยได้มีคลิปลงเลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ช่วยติดตามช่องน้าชาติด้วยนะครับ ช่วงนี้น้าชาติไม่ค่อยมีคลิปลงเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็น้าชาติต้องขออภัย ช่วงนี้น้าชาติก็ไม่มีเวลาจริงๆครับท่านผู้ชม ช่วงมีเวลามันก็มีอยู่ครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็งานก็ยุ่งหน่อย ขายของไม่ค่อยมีเวลาออกไปทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยครับ ก็ฝากกดติดตามน้าชาติด้วยนะครับผม ก็น้าชาติไม่ได้ไปไหนนะครับ น้าชาติถ้าว่างๆน้าชาติก็จะไปทำคลิปให้ท่านผู้ชม ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูครับผม ก็น้าชาติก็คอยเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาว YouTube อยู่นะครับ ก็น้าชาติไม่ได้ไปตกปลา น้าชาติก็พอว่างการขายของน้าชาติก็นั่งดู YouTube เพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนๆน้าๆครับ ก็น้าชาติก็ให้กำลังใจครับผม ก็ให้กำลังใจน้าชาติด้วยนะครับผม อย่าเพิ่งกดยกเลิกติดตามน้าชาตินะครับ น้าชาติก็ยังทำอยู่นะครับ น้าชาติไม่ได้ไปไหนนะครับ ถ้าว่างน้าชาติก็ ก็ไปทำคลิปเหมือนเดิมอะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็คลิปนี้น้าชาติก็ได้ซื้อคันใหม่มา น้าชาติก็เลยไปลองตีดูครับ ก็ได้มาแต้มหนึ่ง ก็ถือว่าไม่แห้วครับผม ก็ฝากติดตามน้าชาติด้วยนะครับผม ช่วงนี้ไม่มีเวลาจริงๆ ครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาตะกี้นี้ก็แมงเข้าตาครับผม <laughs> เต็มตาเลยครับ เอาครับ ก็น้าชาติคงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็ช่วงนี้คลิปน้าชาติก็ห่างๆ หน่อยนะครับ ก็ฝากกดติดตามน้าชาติด้วยนะครับ อย่าเพิ่งยกเลิกติดตามน้าชาตินะครับ ก็สำหรับวันนี้น้าชาติคงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ